เอ๊ะ 哎呦，เหงาเหรอ ชั่ว เยอะเหนียว จุยจุย ไอ้ เอ๊ 哎呀，จะช่วย โอ้โอ้โอ้ หลับ เอ้า หลับแล้วเหรอ หนังเธอนี่หนอ ดึงดึง อันนี้ก็นอนเล่นอะเล่นอะ ถ่ายพยาธิมา อาการเขาก็จะ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ง่วงง่วง ง่วงหน่อยๆเดี๋ยวตื่นขึ้นมาก็จะ มีจุดๆเพราะว่าเพิ่งได้รับการถ่ายพยาธิครั้งแรก ตัวเมียทั้งสองเลย คอกเดียวกัน <laughs> มีแค่สองตัว ชิวาว่าแท้นะ นี่ ชีดูเป็นชั้นเลยอะ ไอ้ยาเป็นหมูหรือเปล่า หมูหรือเปล่าว่าใช่หมาแล้วล่ะ คือแม่เขาก็จะสนุกหน่อยเพราะว่า เอ่อเขามีลูกแค่ สองตัวเอง ก็จ่ายนมให้อันนี้ก็สนุกกินนิดนึง เสียงแม่ค้าอาจจะแบบ แหบไปนิดนึงเพราะว่าเป็นไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ คือกล่องเสียงหายไปหมดเลย แบบอักเสบมาก เสียงอาจจะบ่ค่อยมีเสน่ห์เด้อเบิ่งหมาเอา ทักได้ อยากจองไว้ก็ได้นะ ไอ้ยะ ตอนนี้เรารับเปิดรับจองนะ คุยกันไว้เฉยๆไม่ได้นะ เราต้องเปิดรับจองนะ เว้าปากเป่าบ่ใจดี ชีวิต กินนอน กินนอน อู้อู้ ขี้แล้วก็กินแล้วก็นอน อีกตัวหนึ่งบอกว่าให้มาเรียกลูกค้าให้หน่อย โอ้เอามาไม่ได้อะไรเลย นู่น หลับนู่น ดูนะคะ ให้มาเรียกลูกค้า อยู่อยู่ไหนอะ หายนี่ไง มา มาอยู่กับน้องเร็ว เร็ว เร็ว โอมเพียง น้องน้องเหงาอ่ะ เร็ว เนี่ยหมาบ้านเนี้ยเป็นตัวเองสูง อ๋อ มา อ้าวไม่มาเดินหาเองก็ได้เนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้แหละ ที่บ้านใครเป็นบ้าง เดินเข้าหาเอาอ่ะอ่ะหลบตุ้ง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  บอกว่าให้ไปหาน้อง อ่ะ เนี่ย พอเดินหาแล้วแอะ เร็ว ค่าจ้างเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหนึ่งปั้น ไปไปขายน้องก่อน เร็ว เร็ว เอา อันนี้เป็นไซส์เล็กของเรา ไม่ไม่ไม่ผสมนะคะ คืออยากได้ก็คือแบบ เอาไว้เรียกลูกค้า <laughs> แต่ไม่เคยเรียกค่ะ ไอตัวนี้ไม่เคยเรียกเลย ไม่เหมือน ไม่เหมือนเม็ดพลอยเม็ดพลอยจะเรียกเก่งอ่า เอาความน่ารักไปแทนดูดิ ตัวเมียจะไม่ค่อยเห่าไม่ค่อยส่งเสียง ไม่ค่อยส่งเสียง มา มาหาแล้ว เฮ้ยอย่ามาแบบขี้เกียจอะไร อย่ากระดึ๊บมานะ เดินมาดีๆได้ไหมแน่กระดึ๊บหนีเหรอไป เฮ้ยคือคนรังเกียจกันแล้วโหลดเว้ย โอ้โห โอ้ยศิลปิน อารมณ์ศิลปินเธอนี่ มาเอิ้นลูกค้าก่อน เร็วๆ จึงแต่ มาหาหน่อย มาหาหน่อย เร็ว ข้าวเหนียวหนึ่งปั้น ข้าวเหนียวหนึ่งปั้น สอง เร็ว เอาไหมข้าวเหนียวอ่ะ เร็ว สาม เอา สี่ สี่ปั้นแล้ว ขยับแล้วขยับแล้ว สี่ปั้นข้าวเหนียวสี่ปั้น เอา แถม แถมมะม่วงก็ได้ มะม่วงสุกหวานๆ เอาไหม เอาไหม เอ้า ค่าแรงเธอมันหน่อยแต่ ว้า วันหลังจะไม่ให้มาด้วยเลย ไปเล่นกับน้องแล้วนะ ไปเล่นกับน้องแล้วนะ ไปเร็ว เนี่ยอารมณ์เขาอะ พอเวลางอนเป็นอย่างนั้นแหละ เนี่ย เสียงแม่ค้าอาจจะ แหบ ไปบ้าง ไม่ใช่บ้าง มากเลยแหละ เอ่อแม่ค้าไม่สบายนะคะแบบ ป่วย ค่อนข้างหนัก แต่ต้องทำงาน หาเงินมาซื้อของให้ตัวกับเปียกเมื่อกี้ เด็กหญิงเด็กหญิงไซส์เล็กไซส์กลางไซส์เล็ก อันนี้ไซส์ S อันนี้ไซส์ M ขนติดหนังเลยชั่นชั่น ตุยตุยตุยเลยเนี่ย ใครชอบเล่นอย่างเงี้ย จีจีเดี๋ยวห่างเขาก็จะ งอน น่ารักสนใจไหม สนใจไหมคะ เอามาอ่อยนะเนี่ยแอะ ข้องนี้ได้สองตัว ค่ะสวัสดีค่ะทักทายจ้า ไอ้ ไอ้ยะ ทักทายไอ้ยา มีใครต้องการเอาไปป่วนไหม เลี้ยงเองเพาะเองนักเลงพอ แถมจ้างหมอประจำอีกต่างหาก คักปานใด อันนี้ยังบ่มีไผจอง เว้าแต่ปากบ่ได้เด้อค่ะเด้อ มันก็มีสังยงสัญญานิดนึงก่อน อย่าจ้องแต่ปากเด้อ อย่าเหนียวเหนียวเหนียว หนึ่ง ถ่ายพยาธิให้ สอง วางวัคซีนเข็มแรกให้ สาม ปอกคอฟฟี่ให้เลย หนึ่งชิ้น สี่ อ่า เซ็ตผ้าขนหนูให้ด้วย แล้วก็สมุดวางวัคซีนต่อ แล้วยังค่ะ อันนี้น้องเกิดเมื่อเดือนพฤศจิ เอ้ย พฤษภาคม โอ้ย แม่ครับ เป็นหวัดสมองเออลงเออเลอละ ยังไม่มีชื่อเลย อยากได้เจ้าของ อยาก อยากให้แบบ ให้เจ้าของใหม่ ช่วยตั้งชื่อดีกว่า จิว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  ถ้าแม่ค้าตั้งให้ กลัวว่าแบบจะไม่ยอมปล่อยสิ <laughs> เอ่อ ที่บ้านก็คลอดอีกหนึ่งคอก อย่าพูดว่าหนึ่งคอกเลยค่ะ หนึ่งตัว ท้องบักใหญ่ อ้วนเหมือนหมูเลย ให้ตัวเดียว ตัวกับเปียกเดียว เมื่อวันที่วันวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดเนาะ ของพฤษภา แอบคลอดก่อน ตอนแรกก็นึกว่า โอ้ย อย่างน้อยๆอ่ะ คอกนี้ขอแบบเป็นไปได้ไหม มีปาฏิหาริย์ไหมลูก สักสองสาม เออ มากกว่าสามตัวอะ อย่างเงี้ย ไม่มีปาฏิหาริย์ไม่เกิดขึ้นกับ เอ่อ บ้านหลังนี้ อันนี้ก็คือคอกนี้คือสอง เมื่อก่อนที่คลอดไปได้หนึ่ง เหลืออีกคุณแม่อีกตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ แต่สามตัวรวมกัน แม่พันธุ์เราสามตัวรวมกัน ยังนับไม่ยังไม่ถึงห้าตัวเลย คือแบบ เป็นคอกมินิ เน้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แต่ถ้าอยากได้ลูกก็ก็คือแบบสั่งจองสั่งจองมาเลย ถ้ามีเดี๋ยวบอกอย่างเงี้ย เพราะแบบมันไม่เหมือนกับชิวาว่าอ่าทั่วไปชิวาว่าบ้านหลังอื่น บ้านหลังอื่นน่ะพูดตรงๆเขาไม่มีหรอกที่แบบว่าคอกหนึ่งน่ะสามตัว มีแต่สี่ตัวขึ้นไป บางคนได้ถึงสิบแต่เนี้ยไม่เคย ไม่เคยไม่มีด้วย <laughs> ขนาดมีคุณหมอนะ คุณหมอคัดให้นะ ว่าเออเอาตัวนี้มาผสมกันสิเอาอย่างนี้ผสมกันสิแต่ก็เหมือนเดิมอ่าอาจจะเป็นน้องท้องเล็กอย่างเงี้ยเราไม่ได้ว่าก็ก็ดีเหมือนกันแบบอ่าใครใครที่อยากได้จริงๆอย่างเงี้ยเราก็นะ มีบริการส่งถึงที่อ่าแล้วก็มีนัดส่งหรือมารับเองตามจุดได้หมด แต่เราก็อยากส่งให้ถึงที่อ่ะที่เยอะอย่าคิดว่าราคาจับต้องบ่ได้เด้อ เห็นเลี้ยงมาแบบเนี้ยดีๆจั่งซี้จับต้องได้ ราคาเหมือน พูดง่ายๆว่า เอ่อ ไม่ได้ครึ่งของการเลี้ยงดูของเขาหรอก เออ แต่ว่าเราก็อยากให้ เพราะว่าเราเพราะเพราะแบบเรารักเขาอะ เราก็อยากให้คนอื่นรักเขาเหมือนกันเจอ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 ตัวเมียนะ หนูเป็นเด็กผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนผู้ชายมากงำงำงำอย่ามางำอ้ายอย่างำงำบางคนสิถามว่าราคาขายส่ำใด อยากรู้ราคาแท้ๆบ่ไอ้ไซส์เนี่ยไซส์ M เนี่ย ขนสั้นนะ เฉพาะตัวนี้นะ นี่ จิ๊บจิ๊บจิ๊บสองเท่าสองเท่า ส่วนนี้เกินกัน เกินกันอยู่ เพราะอันเนี้ยไซส์เล็ก เราจะหิ้วไปไหนมาไหนง่ายอยู่ กินน้อย แต่เนี้ยกินดุกินจุ กินดุนะ กินจุด้วย เอา อันเว้าอยู่หลับเฉยนี่นะ เฮ้ย โอ้ย หลับแล้ว หลับแล้ว อันนี้ยังดีดอยู่ ยายังไม่ทันหมดฤทธิ์ เอ้ย ยายังไม่หมดฤทธิ์ อ่า เราจะใช้ยาถ่ายพยาธิเป็นชนิดน้ำนะคะ ให้คุณหมอหยอดให้ ปลอกคอยังไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าต้องให้จองก่อน แล้วเราก็จะหัดใส่ปลอกคอให้ โอ๊ย ว่าดีอะ ทำไมอย่างก็ว่า ยังไม่อยากปิด ไอ้วีรกรรมเขาอ่ะ เขาจะอยู่ที่เป็นกรง ออกปุ๊บ คือ หลุดจากกรงทุกวันทุกวัน จักพัฒนาการเขาก็ดีครับ สงสัยแม่เอานมเสริมให้กินดีโพดบ้างนี่ เห็นอย่างเงี้ย เขายังไม่ถึงเดือนนะ แต่เราถ่ายพยาธิให้ก่อนเฉยๆ เพราะว่าเขาแบบมีความแข็งแรง มีความอะไรแบบ เขาอยากกินอาหารเหมือนอาหารเหมือนเหมือนแบบตัวพี่ๆเขา เราก็เลยแบบว่า อ่ะ ต้องถ่ายท้องให้เขานิดนึงก่อน เร็วก่อนแค่สองวัน เพราะว่าวันนี้วันที่สอง เขาออกวันที่สี่ไง เอ้ย ว่าน่ะ อันบ่แมนหมาเถิกเด้ บ่แมนหมาตัวผู้เด้อันนี้สองเท่า สองเท่า มีสองเท่า นี่ สองเท่าห้า สองเท่าห้า อีนี่หน่อยนี่ ทำไมให้ถูก เพราะหนึ่ง สิขายแพงเฮ็ดหยัง ก็บอกว่า เอาไปแพงเวลาเจ้าของ อ่า ไปอยู่กับเจ้าของไปเอ แพงชัวร์ รับรองการอยู่การกิน อย่าว่าเลี้ยงหมาน้อยอะ มันสินั่นเด้อค่ะเด้อ มันสิถูกมันบ่แม่นเดะ บางคนเนี่ยเลี้ยงรักคือจั่งลูกพู้นเดะ เอาไปนอนนำ เฮ้ย กินดีกะด้อ เว้านี่ ประสบการณ์ดอกหวา แต่ว่าบ่ได้เอาไปนอนดอก อ่า พี่สาวอะ เอาไปนอนด้วย ทำอะไรด้วย บูชาคักกว่าเทพเจ้า เป็นจั่งใดบัดนี้ หมาเพิ่นเลือกกินซะว่าซั้น แต่อันเนี้ย เอ่อ เราก็รัก แต่ว่า อ่า เหมือน เหมือนเขาอะจะมีความเป็นส่วนตัว เราจะแยกเวลานอน เขาจะนอนกับ เอ่อ พวกพี่ๆเขา เออ แต่ว่าเขาก็จะอยู่ของใครของมัน เขาเป็นหมาขี้เล่นมากเลย ขี้อ้อน ตัวขนสั้นจะแข็งแรงกว่าตัวขนยาว ตัวขนยาวเทียบแล้วอ่ะ พูดง่ายๆว่าเหมือนกับคุณหนูหน่อยจะ บีเบบีอ้อแอ้ ตะอ้อ แต่ตัวขนสั้นนี่ อ่า แล่นลงทุ่งก็ได้เด้ สิแล่นเล่นน่ะ เพราะว่าเรา เราทำมัน เรา เราผสมแบบไม่ดูจมูกเขาจะไม่ ไม่ยาว ไม่ ไม่ยาวจนเกินไป แล้วก็ไม่สั้น เพราะเราใช้สายพันธุ์ของชิวาวาแท้ ไม่ได้เอาพวกปั๊กพวกอะไรอย่างเงี้ยมาผสมนะ อ่า อันนี้สิงโตน้อย เขาก็แข็งแรงเด้ แล่นไปนี่บ่มีแบบสะดุด ฮีสตงฮีสโตรก หายใจบ่ทัน บ่มีดอกนี่ แต่ว่าย้านแต่บ่ทันกินนี่ล่ะ นี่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  จุบวก เอ้ย เฮ้ย อย่าดูดี หิวอีกแล้วเหรอ เอ่อคุณหมอที่ใช้นะคะ เป็นคุณหมอฟรีแลนซ์นะ คือถ้าใครแบบ เอ่อ เลี้ยงแบบแบบละบ้านเราอ่ะ คือใช้เป็นการเพาะพันธุ์อ่ะ อ่า ลูกลูกหมาหรือแม่พันธุ์อ่ะ มันค่อนข้างเยอะ เราต้อง ใช้เอ่อคุณหมอ เพื่อที่จะเข้ามาดูแล คุณหมอไม่ได้ยึดติดกับเรานะ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อคุณหมอได้ เพราะว่าเป็นคุณหมอที่แบบ เป็นฟรีแลนซ์ เป็นงานวิ่งนะคะอ่ารับจับงานวิ่งนะคะ เป็นงานอิสระ ค่ะ จบจาก เอ่อ จบสัตวแพทย์โดยตรง ไม่ไม่ได้สังกัดของ เอ่อฟาร์มไหนเลย เพราะว่าเคยถามอยู่ว่า มาไหมแบบ เอ่อ เป็น เหมือนเหมือนแบบ จะเปิดขึ้นเต็มที่แบบว่า เป็นครบวงจรอย่างเงี้ย หมอว่าจั่งซี้ล่ะไงไงหมอบอกว่าไม่เอาอ่ะชอบอิสระว่าซั้นเดะ บอกว่ามานั่งอยู่บ้านให้แหน่ค่ะ ห่าลางเที่ยเพิ่นอยากปรึกษาพวกนั้นพวกนี้บ่ว่าซั้น หมอหมอมีเวียกอยู่นะว่าซี้ <laughs> เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ หมอมีเวียกอยู่ หมอ เอ่อ ต้องอย่างเช่นวันเนี้ย ก็บอกว่า เออ ถ่ายพยาธิเสร็จปุ๊บมีได้ไหมอ้อนัดคุยลูกค้าจากโทรนั้นอย่างเงี้ยวันน่ะเวียกเลาหลายหลายเดะ เลาบ่มักให้ลูกค้าย่างมาหาเดะ เลาสิไปหาลูกค้าเอง จึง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  เนี่ยมีความสุขหลาย ไม่งอแง ได้ยินเสียงเขาร้องไหม เขาจะไม่ร้องเลย ตัวเมียจะจะแตกต่างกับตัวผู้นะ ตัวเมีย จะไม่ร้อง จะไม่ใช่ไม่ร้อง จะไม่ค่อยร้อง ตัวผู้อ่ะ เขาจะมีความหวง หวงถิ่น หวงแบบ หวงของของตัวเอง มันก็จะอาจจะมีเสียงตลอด หรืออาจจะมีเสียงมากกว่าตัวเมีย แต่ตัวเมียนานๆที กระดึบหากันแล้ว คนว่าจ้างมาดูแลน้องก็หลับก่อนน้องอีก วันนี้ที่เอามาได้ก็คือแบบ เอ่อ เอามาให้คุณหมอถ่ายพยาธิให้ ให้คุณหมอดูสุขภาพว่าเป็นยังไงแบบ เอ่อ แข็งแรงไหม พวกอะไรไหม อย่างเงี้ย แล้วก็ดูเล็บดูอะไรด้วย คืออย่างน้อยๆเรา เอ่อ ตรวจ เอ่อ ระยะทุกสองอาทิตย์อะ ถ้าครบสองอาทิตย์เราขึ้นตรวจ เราให้หมอตรวจให้ พวกอะไรตรวจให้ เราจะได้แบบ มั่นใจ บางคนน่ะค่ะ แบบจะเอาตอนนี้ เอ่อ อยากได้ตอนนี้ บางมัดจำหรืออะไรไว้เลย เราบอกว่าให้ไม่ได้ เพราะว่ามัน มันเป็นความพร้อมที่เราอะต้องเตรียมให้น้องก่อนที่จะไปย้ายบ้านใหม่อยู่แล้ว คือถ้าคุณเอาไปก่อน โอ๊ย ขอโทษหลายๆนะคะ แบตจะหมด แบตจะหมดจริงๆ เดี๋ยวขอ เอ่อ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แบตหมดแล้ว